นี่นะครับผมภายในเกมนะครับก็จะมีเมนูให้เราเนี่ยเลือกใช้ได้แบบไม่จำกัดเลยนะ มันก็มีแบบครบทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงมีเมนูอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในเกมกันเลยครับผมไปดูกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการสอบถามเกมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์แฟนเพจนี้ไว้ให้นะครับผมจะฝากทุกคนนะครับมาติดตามแฟนเพจนี้กันด้วยนะครับเป็นแฟนเพจของผมเองนะครับอย่างไรก็ฝากทุกคนมาติดตามกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครนะครับต้องการจะทำการแลกเงินนะครับไม่ว่าจะจากทาง PayPal หรือว่าจากทางธนาคารไป True Wallet หรือว่าจากไหนไปไหนนะครับสามารถทักเข้ามาคุยกันได้ภายในแฟนเพจนะครับลิงก์อยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยครับผม เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับอยู่กับผมในช่องของ PNW TV เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำการแจกโปรเหมือนเดิมนะครับวันนี้เกมที่ผมจะมาแจกก็คือเกม Plants vs Zombie นะครับผมหรือว่าไอเกมต้นไม้ปะทะซอมบี้ของเรานั่นเองนะครับโอเคสำหรับเกมนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันนะครับเนื่องจากมันมีทั้ง2ภาคด้วยกันแล้วนะครับ2ภาคใหญ่ๆออกเข้ามาแต่ว่านี้ผมมาแจกภาคแรกนะครับผมภาคแรกเนี่ยมันก็จะเป็น ก็เหมือนเดิมมันถ้าเทียบจากภาค2ก็คือภาคที่ต่อยอดขึ้นไปมีตัวละครเยอะขึ้นแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นเลย โอเคครับเรามารีวิวดูกันดีกว่าว่าภายในเกมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเพื่อให้เราเนี่ยทำการดาวน์โหลดไปเสพหรือว่าดาวน์โหลดไปเล่นกันเองนะครับ โอเคจัดไปครับทุกคนเรามาเริ่มดูกันทีละอย่างก่อน ผมเนี่ยเพิ่งเล่นมาไม่กี่ด่านนะมันก็จะปลดล็อกไปทีละด่านนะครับทุกคนก็ต้อง ดูผมไปด้วยนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่ mod กันเลยดีกว่ามา นี่ผมปลดล็อก3สนามแล้วนะ สำหรับ mod นะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวผมกดให้ดูอันนี้ผมวางทานตะวันกันนะ อันแรกเนี่ยจะเป็น instant นะ refill หรือว่าจะเป็นการ refill เนี่ย ก็คือไม่แน่ใจอาจจะเป็นการวางต้นไม้เนี่ย refill นะครับ เพราะว่าเป็น plant hack แล้วก็มี reply fire แล้วก็ unlimited sun นะครับเห็นไหม unlimited sun เนี่ย ก็คือเห็นไหมวางได้ตลอดอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะวางมาโดยตลอดนะ ลองดูนี่ทุกคนครับวาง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  เรียบร้อยนะครับนี่ เอาให้สุดครับผมมันต้องสุดนะเห็นไหม แล้วก็ทางด้านล่างนะครับผมจะเป็นซอมบี้นะเอาซอมบี้เอาก็คือซอมบี้ทั้งหมดออกมานะครับ แล้วก็เอาซอมบี้ stop out ก็คือหยุดออกมานะครับแล้วก็นี่ความเร็วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็สล็อตเอาหลุดเด้งเฉย เข้ามาแป๊บ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมเนี่ยหลุดไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูใหม่แล้วกันนะครับ กด play ไปครับผมมาเหมือนเดิมครับ สนามหญ้าทุกอย่างครบครับ มีเป็น Resource Hack นะครับผม แล้วก็ Resource Hack เนี่ยจะเป็นการ Unlimited Coin Limited อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำแต่ว่าของเราเนี่ยจะเล่นเป็น Paint Hack มากกว่านะครับผมนะ วางครับ วางให้หมด วาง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  เอาทุกช่องนะครับผมนะ นี่ ก็ประมาณเนี้ยนะครับสำหรับตัวเกมมันก็ไม่น่าจะได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการดาวน์โหลดไปเล่นนะ ลิงก์ดาวน์โหลดทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับถ้าใครโหลดไม่เป็นไปช่อง Mod me na เลยนะครับผมนะทิ้งไปทางใต้ล่างคลิปเหมือนกัน โอเคครับสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปสำหรับเกมนี้แล้วนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ